ศาสนาพุทธเนี่ยตัดตรงเข้ามา อธิบายเลยว่า ทำไมเราถึงเกิดความทุกข์ขึ้น และทำอย่างไรเราจะไม่ทุกข์ งั้นแก่นแท้ ในคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย ท่านจะสอนเรื่องความทุกข์สอนเรื่องเหตุของความทุกข์ สอนเรื่องความดับทุกข์แล้วก็สอนวิธีปฏิบัติเพื่อความดับทุกข์ ถ้าหากพระพุทธเจ้าสอนแค่ว่า ชีวิตนี้เป็นทุกข์แต่ไม่มีทางออกให้ อันนั้นยังเรียกว่าต่ำต้อยด้อยค่ามาก แต่พระพุทธเจ้าสามารถชี้ทางออกจากทุกข์ให้เราได้ด้วย แล้วคนธรรมดาธรรมดาอย่างพวกเราเนี่ยทำได้ ไม่ต้องเป็นยอดมนุษย์ซูเปอร์แมนอะไรหรอก คนปกตินี่แหละ สามารถช่วยตัวเองออกจากกองทุกข์ได้